titaree xiaowang789สวัสดีค่ะ ลำนำกระดูกหยก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเรินมิน ได้คะแนน 6.3 คะแนน จากโต้ป่าน ระยะเวลาในการผลิตต่อปีก็คือ 1 ปีครึ่ง เทคนิคพิเศษที่ผลิตอย่างจริงใจ 1,500 นาที การแสดงของตัวละครเอกชายสืออิง ในละครเทพนิยายนั้น ยอดเยี่ยมอย่างมากค่ะ และทักษะการแสดงของทีมงานทุกคนล้วนได้รับการยกย่องอย่างสูง ทั้งผู้กำกับและผู้เขียนบท บทบาทตัวละครของเซียวจ้านสืออิงนั้น ยอดเยี่ยมมากจนได้รับการแนะนำให้เป็น BGM ในแวดวงวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวที่สำคัญ การถ่ายภาพที่สวยงามในชีวิตจริงของเขา ด้วยสุนทรียภาพแบบตะวันออกทำให้เขาโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศ IP ของเซียวจ้านได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม แฟนๆ หลายคนต่างไล่ตามเขา เซียวจ้านได้สร้างชื่อเสียงและความนิยมมาสู่ประเทศ สิ่งนี้น่าทึ่งมากๆค่ะสำหรับละครที่กล้าหาญของสืออิงนั้นได้ 9.3 คะแนน อันที่จริง ลำนำกระดูกหยก มันคือละครเทพนิยายที่มีมุมมองสามมิติอย่างแน่นอน และมีความแตกต่างจากละครเครื่องแต่งกายโบราณ เรื่องอื่นๆ พระเอกและนางเอกไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการแต่งงานกันเสมอไป เอฟเฟกต์และนักแสดงทุกคนก็แสดงได้ดีมาก โดยเฉพาะตัวละครสืออิง เสี่ยวจ้านสามารถสื่อสารและแสดงออกมาได้ดีมากเช่นเดียวกันสำหรับพี่ปานแล้ว ทุกครั้งที่ได้เห็นภาพของสืออิง พี่ปานก็จะรู้สึกเศร้าใจมาก ดูทีไรก็ร้องไห้ทุกที สถานะระดับสูงที่แท้จริงของเซียวจ้านนั้น ถูกหล่อหลอมด้วยความแข็งแกร่ง เอฟเฟกต์รังสีที่เกิดจากการออกอากาศของละครที่มีประสิทธิภาพทำให้เซียวจ้านได้รับความนิยมจากในประเทศไปยังต่างประเทศ และสไตล์ที่ไม่ธรรมดาของเซียวจ้านได้เปลี่ยนกิจกรรมสาธารณะที่หายากให้กลายเป็นการเปิดเผยที่มีประสิทธิภาพ ใน2วันที่ผ่านมา ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่นอนดึกทั้งคืน มีกี่คนที่วนเวียนอยู่กับการปัดหน้าจอไม่หยุด และมีกี่คนที่คลั่งไคล้อย่างหนัก การเดินทางไปสิงคโปร์ของเซียวจ้านสามารถพิสูจน์ประโยคนั้นได้อย่างแท้จริง เซียวจ้านไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมงาน Screaming Night เขาจะได้รับการกรีดร้องทุกที่ที่เขาไป ทุกๆคืน ทุกๆที่ที่เขาปรากฏตัว มันคือ Screaming Night ของเซียวจ้าน หลังจากการท่องเว็บเป็นเวลา2วันติดต่อกัน พี่ปานก็รู้สึกว่าพี่ปานไม่สามารถดูวิดีโอและรูปภาพสั้นๆทุกประเภท ให้จบลงได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง มุมมองที่แตกต่างกัน เซียวจ้านได้ปรากฏอยู่เต็มหน้าจอ และเสียงกรีดร้องของแฟนๆ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีภาพหรือวิดีโอที่มีความคมชัดสูง ไม่มีแม้แต่ภาพเดียวที่ไม่สั่นไหว มีเพียงภาพพร่ามัวตลอดกระบวนการ ใครในแฟนคลับจะเข้าใจได้ เพราะใครๆก็ต่างตะโกนเรียกซูเปอร์สตาร์หน้าใสต่อหน้าพวกเขา เซียวจ้านทั้งหล่ออ่อนน้อมถ่อมตน สุภาพ และรู้จักขอบคุณแฟนๆต่อหน้ากล้อง และแฟนๆที่ถือกล้อง และมือถือได้อย่างมั่นคง โดยไม่สั่นไหวได้อย่างไร ต้องบอกว่าวิดีโอที่พร่ามัวและสั่นคลอนนี้ เป็นการให้ความเคารพต่อการไล่ตามดวงดาว และความรักของเซียวจ้านอย่างถึงที่สุด ดังที่ชาวเน็ตคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่า เดิมทีฉันได้เยาะเย้ยบทความของจินเจียงป่าจง แต่เซียวจ้านได้ทำตัวเหมือนเป็นผู้สืบทอดในทัวร์ เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเข้าร่วมในกิจกรรมของแบรนด์ แต่ดูเหมือนว่าเขามาที่นี่เพื่อหารือเกี่ยวกับโครงการซื้อกิจการมูลค่าหลายร้อยล้านหยวน เป็นเพราะเซียวจ้านจริงๆ ที่หลายคนจะทำลายการรับรู้ที่จัดตั้งขึ้น และล้มล้างความคิดอันสูงส่งของพวกเขาเอง เมื่อพวกเขาเห็นเซียวจ้านในตอนนั้น พวกเขาก็แค่อยากเป็นภรรยาตัวน้อยของเซียวจ้าน อยากเป็นแม่ของเซียวจ้าน แม้ว่าจะเป็นเรื่องตลก แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเซียวจ้านเข้าร่วมงานแบรนด์ของ Ralph Lauren ในระหว่างทริปนี้ ด้วยรูปลักษณ์และออร่าของเขา เขาหล่อเหลาและเปล่งประกายมาก เราต้องยอมรับว่าการปรากฏตัวของเซียวจ้านทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ เขาก็สามารถทำให้ทุกคนหัวใจเต้นรัวได้เสมอ เขาเป็นเจ้านายในชีวิตจริงๆ หรือฉากระเบิดอันน่าทึ่งที่ไม่สามารถแสดงได้ในละครโทรทัศน์ ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากเซียวจ้านทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรากำลังดูละคร และไม่เชื่อว่านี่คือเซียวจ้านตัวจริง มันน่าตกใจมากจริงๆ แม้แต่สื่ออย่างเป็นทางการหลายแห่งในสิงคโปร์ก็ได้ออกบทความทันทีว่าเซียวจ้าน ดาราชั้นนำของจีน ได้โค้งคำนับ และโบกมือในการมาเยือนสิงคโปร์ในครั้งแรก แฟนๆ และเซียวจ้านวิ่งไปทั้งสองทิศทาง ด้วยกิจกรรมในต่างประเทศนี้ เซียวจ้านได้รับความนิยมอย่างมาก และยังทำให้แบรนด์ต่างๆ ได้มองเห็นคุณค่าทางการค้าที่ยั่งยืน และอิทธิพลทางสังคมของเขาอีกด้วย ดังนั้นการเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่แท้จริง จึงถูกหล่อหลอมด้วยความแข็งแกร่ง และเอฟเฟกต์ที่แผ่ออกมา จากการออกอากาศของละครที่มีประสิทธิภาพทำให้เซียวจ้านได้รับความนิยมจากในประเทศสู่ต่างประเทศ และรูปแบบที่ไม่ซับซ้อน จะเปลี่ยนกิจกรรมสาธารณะที่หาได้ยากให้กลายเป็นการเปิดเผยที่มีประสิทธิภาพ คนอื่นพยายามอย่างดีที่สุดที่จะใช้ใบหน้าของตนเพื่อสร้างการค้นหาที่ร้อนแรง แต่ไม่มีผู้ใดดีเท่าการปรากฏตัวของเทพเจ้าชายเซียวจ้าน เซียวจ้านดูเหมือนจะเป็นคนประเภทที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมใดๆเลย และมีส่วนร่วมอย่างมากในการถ่ายทำเท่านั้น แต่เมื่อถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ทุกคนจะต้องตกตะลึง และตอนนี้พี่ปานก็เชื่อว่าทุกคนกำลังตั้งตารอวล็อกอย่างเป็นทางการของสตูดิโออย่างแน่นอนค่ะ แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำให้แฟนๆต้องรอนานเกินไป ในการปรากฏตัวของเซียวจ้านในครั้งนี้ ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ต่างก็ชื่นชมเซียวจ้านว่า เขาหล่อมาก เขาเป็นเหมือนเจ้านายน้อย เขาหล่อพอๆกับผู้ที่มีอำนาจ ในตลาดที่แฝงตัวอยู่ในตลาด เป็น CEO ที่เอาแต่ใจ แม้ว่าชาวเน็ตบางคนจะไม่ได้เป็นแฟนของเขา แต่ทุกครั้งที่พวกเขาได้เห็นเขาเป็นสุภาพบุรุษที่สุภาพและถ่อมตน ก็ทำให้พวกเขารู้สึกดีมาก และผู้สัญจรไปมาในต่างประเทศ ยังได้ให้ความสนใจกับเซียวจ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มเข้าใจ และติดตามผลงานเก่าๆของเซียวจ้านอีกด้วย เซียวจ้านได้ปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ที่งานมารีนาแบร์เซนต์อีเวนต์พลาซาในสิงคโปร์เพื่อเข้าร่วมงาน Pop-up Store ของน้ำหอม Ralph Lauren การมาถึงของเซียวจ้านทำให้บรรยากาศในที่เกิดเหตุ เปลี่ยนไปและมีชีวิตชีวามาก และผู้คนก็รู้สึกทึ่งกับออร่าและความงามของเขาเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะแสดงความเคารพต่อแฟนๆ เขาจึงเปลี่ยนเส้นทางกลับเดิม จากด้านข้างโดยสิ้นเชิง และเดินวนรอบสนามเพื่อกลับทำให้ผู้คนรู้สึกสะเทือนใจมาก เขารักและเคารพปีเตอร์แพนของเขามากๆค่ะ ว่ากันว่าแบรนด์งานอีเวนต์จากสิงคโปร์ได้แสดงความจริงใจอย่างเต็มที่ เขาได้เปิดช่องว่าง VVIP สำหรับเซียวจ้านโดยเฉพาะ พร้อมการจัดเตรียมแผนต้อนรับซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติที่ไม่มีใครเทียบได้กับการปฏิบัติอันทรงเกียรตินี้ หลายคนคิดว่างานนี้มีเพียงเซียวจ้านคนเดียวเท่านั้นที่เข้าร่วม แต่จริงๆ แล้วมีทางเดินกว้าง ระหว่างพื้นที่ที่ผู้ชมของแฟนๆ กับเวทีในบริเวณของสนามด้านใน แต่หลังจากที่เซียวจ้านถ่ายทำที่สนามด้านในเสร็จแล้ว เซียวจ้านก็เดินออกมา เขายิ้มและโค้งคำนับ เพื่อทักทายปีเตอร์แพน หลังจากสำรวจร้านเสร็จ แฟนๆ ทุกคนก็คิดว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายหรือขวาในทันที แต่เขากลับเดินเป็นวงกลม เพื่อมาหาแฟนๆ ของเขา แล้วก็เดินวนกลับอีกฝั่ง เขาน่ารักมากจริงๆ ค่ะ แฟนๆ ยินดีรอเขานาน เท่าที่เขาจะต้องการ ก่อนหน้านี้มีคนถามพี่ปานว่าเพื่อนของเซียวจ้านคือใคร พี่ปานก็ขออนุญาตแชร์ในคลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนร่วมชั้นของเซียวจ้าน ชื่อต้าปอ คนที่สวมหมวกอยู่ข้างๆเซียวจ้าน และหนุ่มในกลุ่มของสตูทั้งหมด มีเพียงต้าปอคนเดียวเท่านั้น ที่แต่งงานแล้ว และแต่งกับเพื่อนร่วมชั้นเดียวกัน ในสมัยเรียนมหาลัยเดียวกัน ดังนั้นภรรยาของเขาจึงสบายใจมาก เมื่อต้าปอไปทำงานกับเซียวจ้าน ว่ากันว่าเด็กทารกที่เซียวจ้านเคยอุ้ม อยู่ในอ้อมแขนของเขา ที่มีภาพรั่วไหลออกมาก่อนหน้านี้ และลือกันว่าเป็นลูกของเซียวจ้านนั้น แท้จริงแล้วเป็นลูกของต้าปอ พวกเขาสนิทกันมาก และทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกัน ในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ